วันนี้อีกหนึ่งรีวิวกับเครื่องรุ่นใหญ่กันบ้างนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อมอาร์กอนนะครับผม Falcon ADVAN AC/DC TIG 350P ตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดูครับชิ้นงานจริงแบบนี้ เห็นไหมครับมาซูมเข้าไปได้เลย ใช้กระแสเชื่อม 250 แอมป์ในการเชื่อมนะครับ ทังสเตน 3.2 ลวดเติมก็ 3.2 นะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้นะ Falcon ADVAN AC/DC TIG 350P นะครับผมก็ตัวนี้บอกไว้เลยงานอุตสาหกรรมหนักๆ แนะนำเลยตัวนี้จบแน่นอนนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆใช้ งานถัง boiler งานอู่รถต่างๆนะครับทำตู้คอกรถนะครับผมรถกระบะรถ6ล้อพวกนี้ก็คือใช้ตัวนี้เป็นหลักนะ สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งกับเครื่องเชื่อม Falcon นะครับผมวันนี้อีกหนึ่งรีวิวกับเครื่องรุ่นใหญ่กันบ้างนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อมอาร์กอนนะครับผม Falcon ADVAN AC/DC TIG 350P ตัวนี้นะบอกก่อนเลยนะครับผมตัวนี้กระแสเชื่อม 350 แอมป์เต็มนะ แล้วก็ใช้ไฟโรงงานนะครับผมไฟ 380 โวลต์ 3 เฟสนะ เพราะฉะนั้นไฟบ้าน 220 โวลต์ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่วางคู่กันก็คือเจ้า Water Tank ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาคือตัวสายเนี่ยสามารถใช้สายแบบระบายความร้อนด้วยน้ำได้นะครับก็ต่อกับ Water Tank ตัวนี้นะครับ ตัวสายปล่อยออกมาน้ำร้อนๆจากสายเนี่ยจะเข้าที่ตัว water tank แล้วมันจะทำการ cooling ออกมาย้อนกลับมาที่สายทำให้สายเชื่อมเนี่ยมันจะเย็นมือไม่ร้อนนะครับก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆบอกว่าไม่อยากใช้สายน้ำมันยุ่งยากแจ้งเราได้นะครับ ใช้เป็นตัว air cool ธรรมดาได้ก็ได้เป็นตัวใหญ่ๆเบิ่มๆไปเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเชื่อมชิ้นงานจริงจากลูกค้าครับนี่เชื่อมแบบต่อฉากนะครับแบบนี้นะ ความหนาประมาณ 10 มิลนะครับ ตัวนี้ซูมมาดูใกล้ๆเลย ก็คืองานตัวนี้เนี่ยผมเอามาจากลูกค้าจริงนะครับ เป็นพี่ๆอู่รถที่เขาทำตัวกระบะ เป็นตู้กระบะรถดำหรือว่าตู้ของตัว 6 ล้อนะครับผมก็ความหนาประมาณจริงแบบนี้เลยนะ 8 มิล 10 มิลนะครับแล้วก็อันนี้คือชิ้นงานที่พี่เขาเอาให้ช่างเชื่อมเนี่ยฝึกเชื่อมกันวันนี้ผมขอมาแล้วเดี๋ยวลองเชื่อมจริงให้ดูด้วย แล้วก็วันนี้มาซูมเข้ามาที่หน้าตู้เลย หน้าตู้นะครับผมมาใช้กระแสเชื่อมอัดเต็มๆเลยนะ250 แอมป์นะครับแล้วก็ตัวนี้เริ่มที่ปุ่มแรกเลย P4 0.2 วินะครับผมหลังจากนั้นกระแสเริ่มต้นเชื่อม 30 แอมป์นะครับ Up Slope ผมใช้ 5 วินะครับเพราะว่าตัวนี้ชิ้นงานหนานะแล้วก็กระแสเชื่อม 250 แอมป์ต่อมาก็คือตัว Clean Width เป็น0ครับ AC Frequency ผมใช้ที่ 100 นะครับต่อมา Down Slope 3 วินาทีตอนท้ายนะแล้วก็กระแสจบงานเชื่อม 30 แอมป์ต่อด้วยแก๊สหลังเชื่อม 7 วินาทีนะครับชิ้นงานหนาใช้นานนิดนึงนะเดี๋ยวมันดำอ่ะโอเคมาทีนี้ไปดูชิ้นงานจริงกันเลยครับนี่ผมพามาดูใกล้ๆตัวนี้ 10 มิลเหมือนกันนะครับผมใช้ทังสเตนสีเขียวลวดเติม 3.2 ทังสเตนก็ 3.2 นะพร้อมแล้วลุยเลยครับ จุดแรกเราจะเจาะนานนิดนึงนะครับผมก็เปิดหน้าผิวก่อนนะครับตอนนี้ใช้กระแสเชื่อม 250 แอมป์นะ แล้วก็ลากยาวเลยนะครับผมตัวนี้เน้นเรื่องการเติมลวดนะครับผม ก็เดี๋ยวมันจะทำเกล็ดของมันตอนที่เราเติมลวดด้วยนะ เสียงจะจี๊ดๆแบบนี้นะครับลากยาวตลอดเลยเราไม่ใช้เพานะวะ แต่ว่าจะอัดกระแสสูง 250 แอมป์นะครับ แล้วก็ที่กำลังเชื่อมอยู่นะผมย้ำอีกทีใช้เป็นเจ้าตัว Falcon ADVAN AC/DC TIG 350P นะครับผมตัวนี้คือรุ่นล่าสุดนะครับแล้วก็กระแสเชื่อม 350 แอมป์เต็มนะ ที่สำคัญใช้ไฟ 380 โวลต์ 3 เฟสด้วยอ่ะเรียบร้อยมาดูแนวเชื่อมกันนี่ทั้งเส้น 3.2 ลวดเติมก็ 3.2 นะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้นะ Falcon ADVAN AC/DC TIG 350P นะครับผมก็ตัวนี้บอกไว้เลยงานอุตสาหกรรมหนักๆแนะนำเลยตัวนี้จบแน่นอนนะครับโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆใช้งานถัง boiler งานอู่รถต่างๆนะครับทำตู้คอกรถนะครับผมรถกระบะรถ6ล้อพวกนี้ก็คือใช้ตัวนี้เป็นหลักนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้ 350 แอมป์เต็ม 380 โวลต์ใช้ไฟ 3 เฟสนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะอย่าลืมนะเข้ามาลองกันได้เลยที่โชว์รูมเครื่องเชื่อม Falcon กรุงเทพถนนบางบอน 3 นะครับผมเข้ามาลองได้เต็มที่เอาชิ้นงานจริงมาลองได้เลยนะวันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ